ทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทดสอบทดสอบเสียงเข้าหรือเปล่า <laughs> อ่ะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทดสอบเสียงนะครับเพราะว่าอัดไปรอบนึงแล้วเสียงไม่เข้านะครับ ก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะพยายามไปให้ เร็วนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่ทันสามารถกด ทำให้วิดีโอมันช้าลงได้กด slow ไปนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ เราเรียนไปจนหน้าหนึ่ง หนึ่ง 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 สองแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนหน้าหนึ่ง หนึ่ง สามถึงหนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับ อ่ะตัวนี้นะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สามและหนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับสำหรับใครนะครับที่หนังสืออยู่กับครูก็ใช้สมุดเอาละกันนะครับ ส่วนคนที่หนังสืออยู่กับตัวเองก็ใช้หนังสือไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางคนที่ส่งบ้าง บางคนก็ไม่ได้ส่งนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือบางคนก็อยู่กับครู บางคนก็อยู่กับตัวเอง เพราะงั้น ใช้ สมุดหรือว่าหนังสือก็ได้นะครับ ในที่นี้อ่ะ บอกหน้าหนึ่งหนึ่งสามก็แล้วกันหนึ่งหนึ่งสามนะครับสำหรับคนที่ใช้สมุดให้เขียนแต่บรรทัด โอ้โห เขียนแต่บรรทัดนี้นะ เขียนแต่บรรทัดสมมติฐานนะครับ เขียนแต่สมมติฐานเฉพาะหน้าหนึ่งหนึ่งสามนะ ขัดจมูกขัดจมูกโทษที หนึ่งหนึ่งสามนะครับ อ่า ไปกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อความชัดเจนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บใหญ่ไป โอเคแบบนี้ ได้ไหม ดูก่อน อ่ะ ได้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อากาศ เราจะเรียนเรื่องอากาศ เรามาดู ที่เขายกตัวอย่าง เอ้ย ที่เขาพูดถึงนะครับ ก็มีเขาบอกว่าอากาศมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต อ่ะ เดี๋ยวจะไปช้าๆ กลัวไม่ทัน อากาศ มีความสำคัญ อ่ะ สำคัญ ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เขียนตั้งยาวเนื้อหาจริงๆมีแค่แค่นี้แหละ สำคัญ ต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต อากาศที่อยู่รอบตัวเรานั้น ยังประกอบด้วยแก๊ส และส่วนประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ ก็คือ ในอากาศเนี่ย ตอนนี้เรามองไม่เห็นก็จริง มันจะมีแก๊ส มีก๊าซ มีฝุ่น มีไอน้ำ อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ อืม ไปดูกันเลยแล้วกัน เขาเกริ่นๆมาให้แค่นี้นะครับ เขาเกริ่นมาให้แค่นี้ ปึ๊บ นะฮะ เรามาดูกิจกรรมที่เราต้องทำวันนี้ ครูจะพยายามหากิจกรรมให้ทำเนาะ เพราะว่าถ้านั่งฟังครูอย่างเดียวเนี่ย มันจะน่าเบื่อมากเลยการนั่งดูวิดีโอที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็จะไม่ได้อะไรด้วยนะ มันก็จะนั่งฟังแล้วก็ผ่านๆไปนะ อ่ะ อ๋อ โทษทีนาฬิกาปลุก ต่อไปนะครับ กิจกรรมพัฒนาทักษะนะครับ กิจกรรมกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่หนึ่งนะครับ เรื่องส่วนประกอบของอากาศนะครับ เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ จุดประสงค์นะครับ การทำกิจกรรมครั้งนี้เขาอยากให้เรา รู้จักสังเกต สำรวจ ลงความคิดเห็นก็คือการเขียนการพูดคุยกันอะไรประมาณนั้นนะครับ จากข้อมูลเพื่อบอกส่วนประกอบของอากาศ อืม เขาจะบอกว่าให้เราบอกส่วนประกอบของอากาศนะครับ นี่เนื้อหาจริงๆที่เราจะต้องทำวันนี้คือบอกส่วนประกอบของอากาศ ซึ่งเรามองไม่เห็นน่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาทำวันนี้แหละนะครับ ก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอก แต่ก็รู้เท่าที่สังเกตได้นะครับ อ่า ต่อไประบุปัญหานะครับ เขาจะบอกว่าระบุปัญหาซึ่งเขา ระบุมาให้แล้วเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าส่วนประกอบของอากาศรอบตัวเรามีอะไรบ้าง ก็คือเขาสงสัยนั่นแหละ เขาตั้งข้อคำถามขึ้นมา เขาสงสัย โอ้โห เขียนยากมาก อืม เขาตั้งข้อสงสัยมาว่าส่วนประกอบของอากาศรอบตัวเราเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะนะครับ ก็ให้เราตั้งสมมติฐานมานะครับ สมมติฐานนี่คือตัวนี้ เราก็ตั้งสมมติฐานมาว่า เฮ้ย เราจะตั้งว่ายังไงดีนะ นะครับ ตั้งว่ายังไงดี เออ ถ้าเราคิดไม่ออก ก็กลับขึ้นไปดูที่เขาเกริ่นๆให้ครับ หรือว่าเอางี้ ลอกครูเลยก็ได้ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าวิทยาศาสตร์มันไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้ว เราก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ครูก็จะตั้งสมมติฐานว่า อ่า อะไรดี <laughs> ตั้งสมมติฐาน ครูตั้งว่า อากาศ ครูจะเขียนช้าๆนะ เพราะว่าเขียนเร็วๆ เขียนยาก อากาศ รอบตัวเรา รอบตัวเรา มี ส่วนประกอบ ส่วน ประกอบ <laughs> ประกอบหลายอย่าง หลายอย่างนะครับ อ่ะ ครูตั้งประมาณนี้ หรือใครจะตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้ อาจจะตั้งว่า เอ่อ อากาศ รอบตัวเราประกอบไปด้วยแก๊ส อากาศรอบตัวเราประกอบไปด้วยก๊าซ อากาศรอบตัวเราประกอบไปด้วย ฝุ่นไอน้ำอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ ไม่มีผิดไม่มีถูก มีถูกนะ สมมติฐานมันคือ ตั้งมั่วๆ ตั้งสมมุติขึ้นมา ไม่ใช่มั่วๆสิ ตั้งสมมุติขึ้นมาแบบ คาดเดาว่ามันควรจะเป็นยังไง มีอะไรบ้างนะฮะ ก็ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ขอเลื่อนขึ้นมา ปึ๊บ อืม นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ที่เราจะต้องใช้วันนี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะ แผ่นพลาสติกใสนะครับ แผ่นพลาสติกใสหนึ่งแผ่น แค่แผ่นเดียวเท่านั้นเองนะครับ แค่แผ่นเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เราก็ไปหามานะครับ ไปหามาเลย ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย เราก็มองรอบๆตัวเรารอบๆบ้าน หาได้เต็มที่ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยจะเป็นถุงพลาสติก ถุงพลาสติกนะครับ คือที่พยายามเขียนเนี่ยก็คือให้เวลาไปหานั่นแหละนะ เราอาจจะกด pause วิดีโอไว้เพื่อไปเดินหาหรือว่าเราจะถือโทรศัพท์ไปด้วยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแผ่นพลาสติก ซึ่งแผ่นพลาสติกมันหายากเนาะ ก็เอาเป็นถุงพลาสติกก็ได้ แล้วก็เราจะทดสอบไปพร้อมๆกัน ครูก็จะทำด้วย ครูก็จะทำด้วยนะฮะ เราจะไม่ทิ้งกันนะฮะ ก็จะให้ทำไปพร้อมกับครูนี่แหละนะครับ ก็ไปหามานะ ไปหามา ระหว่างนั้นครูก็จะ อ่านขั้นตอนที่เขาให้ทำ ไปให้ด้วย สำหรับใครที่ยังหาไม่เจออาจจะกด pause ไว้เพื่อใช้เวลาไปหาอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการทดลองแล้วเราก็มาเขียนคำตอบลงเนาะ ถ้าไม่มีมันก็ มันก็จะบอกว่าไม่ได้ก็คงไม่ใช่อ่ะ เราก็อาจจะดูจากการทดลองของครูก็ได้ แต่ว่าอยากให้ไปหาแล้วก็ทดลองเองมากกว่า มันจะได้สนุกไปด้วยกัน ไม่ใช่ให้ครูแบบสื่อสารทางเดียวผ่านการ ดูวิดีโอนะฮะ อยากให้ทุกคนทำนะครับ ขั้นตอนขั้นตอนเขาบอกว่าให้แบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่ม นะครับ ซึ่งตอนนี้เรา work from home อยู่ เราไม่ต้องแบ่งกลุ่มนะครับ เราตัดการแบ่งกลุ่มทิ้งไปได้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปหาเพื่อนนะ เดี๋ยวติดโควิดนะครับ ตัดทิ้งไปเลยการแบ่ง การแบ่งกลุ่มนะ แล้วก็ อ่า เขาบอกว่า แล้วร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสำคัญของอากาศ อือหือ เขาก็จะมี ตารางมาให้แหละ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสำคัญของอากาศ อ่า เรามาคุยกันก่อน เรามาคุยกันก่อนว่า เฮ้ย อากาศมันสำคัญยังไง อ่า ถ้าไม่มีอากาศเนี่ย เราหายใจได้ไหม ถ้าไม่มีอากาศนะ ถ้า ไม่มี อากาศ ปุ๊บ ถ้าไม่มีอากาศมันจะเป็นยังไง เราอย่างแรกเลยเนี่ย คือเราไม่สามารถหายใจได้ สิ่งมีชีวิตก็ไม่สามารถหายใจได้ ต้นไม้ก็ไม่สามารถหายใจได้ ถ้าไม่มีอากาศเนี่ย เรา ตายแน่นอนนะครับ เราตายเลยนะครับ กลายเป็นโครงกระดูกเลย ตายแน่นอนนะครับ เราจะ ตาย เราไม่มีชีวิตอยู่ได้เลย ถ้าไม่มีอากาศนะครับ อ่าเริ่มเยอะแล้ว ปุ๊บ เรา ตาย ถ้าไม่มีอากาศเราตาย แล้วถ้าสมมุติอากาศเป็นพิษ เราก็ ตายเหมือนกัน ถ้าอากาศเป็นพิษเราตายได้ แต่ว่ามันก็ยังมีวิธีรักษาอยู่นะครับ อ่า นี่คือความสำคัญของอากาศอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีอากาศ อ่า แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีชีวิตอยู่ได้ อ่า เรามีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่มีอากาศ สมมุติว่ามีชีวิต ชีวิต มีชีวิตโดยที่ไม่มีอากาศได้ ปัญหาต่อไปที่เราจะเจอคือการไม่ได้ยินเสียง งงไหมว่าทำไมไม่มีอากาศแล้วเราไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าเวลาเราพูดคุยกันเนี่ย เสียงมันจะออกไปจากปากใช่ไหม เวลาพูดออกไปมันก็จะปุ๊บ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 ออกไปเรื่อยๆ แต่ว่าเสียงจะเดินทางผ่านอะไรที่เรามองไม่เห็นไป ก็คืออากาศ เสียงจะเดินทางไปในที่ที่ไม่มีอากาศไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสื่อกลางอะ เวลาเราพูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่างนักบินอวกาศอย่างเงี้ย ไปพูดกันในที่ที่ไม่มีอากาศ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงกันเลยนะ มันจะไม่ได้ยินเสียงกันเลย เพราะงั้น ความสำคัญของอากาศเนี่ย มันไม่ใช่แค่ใช้หายใจอย่างเดียวนะ มันยังมีประโยชน์อีกหลายอย่าง แต่ว่าเรายังไม่เรียนไปลึกขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ พูดมาเยอะแล้ว หาเจอหรือยังแผ่นพลาสติกสักแผ่นหนึ่งอะ ได้มาหรือยังนะครับ แผ่นพลาสติกนะ แผ่นพลาสติกได้หรือยัง อ่ะ ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เขาบอกว่า แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสำคัญของอากาศเนาะ แล้วข้อสอง เขาบอกว่าตัวแทนกลุ่ม ซึ่งเราไม่เอาตัวแทนกลุ่ม เราเอาเป็นเราคนเดียวเลยนะครับ นำแผ่นพลาสติกใสมาวางไว้ใกล้ริมฝีปาก วางไว้ใกล้ริมฝีปากนะ เอาแผ่นพลาสติกเนี่ย แผ่นพลาสติกมาวางไว้ใกล้ริมฝีปาก แล้วเป่าช้าๆสามครั้ง เป่าช้าๆสามครั้ง โดย โดยแต่ละครั้งให้สังเกตการเปลี่ยนแปลง แต่ละครั้งให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนแผ่นพลาสติก แล้วบันทึกผล ปึ๊บ นะครับ เราต้องบันทึกผลด้วยนะ แล้วร่วมกันอภิปรายสรุปผลการทดลองนำเสนอหน้าชั้นเรียน อันนี้ไม่ต้องแต่ให้อัดคลิปนะฮะ อัดคลิปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่สามารถอัดได้ก็อนุโลมอนุโลมไม่จำเป็นต้องอัดก็ได้ ก็ส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ไม่ว่ากัน เราอาจจะอัดคลิปลง YouTube ของเราเองก็ได้ เพราะว่าครูเห็นแล้วว่านักเรียนหลายๆคนกำลังทำ YouTube เป็นของตัวเองอยู่นะฮะ ก็อยากให้ลอง อยากให้ลอง เราไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์อย่างเดียว เราก็อาจจะทำได้หลายๆวิชานะ ก็ ไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับ เราจบแล้วหน้า หนึ่งหนึ่งสาม เนาะ หนึ่งหนึ่งสาม เราจบไปแล้วนะ หน้านี้นะ หนึ่งหนึ่งสาม เราจบไปแล้ว เราก็ปิดไปเลย เราไปเจอหน้า หนึ่งหนึ่งสี่ กันเลยแล้วกัน ปึ๊บ อันนี้จะเป็นหน้า หนึ่งหนึ่งสี่ นะฮะ หนึ่งหนึ่งสี่ เนี่ยก็จะมีที่เขาบอกให้เราทดลองอ่ะ ให้เราบันทึกผล อืม นะครับ ก็จะมีก่อนการเป่า การเป่าหนึ่งครั้ง การเป่าสองครั้ง และการเป่าสามครั้ง <coughs> อาจจะดูเร็วๆไปหน่อยนะ ก็มันก็กด slow แล้วกันเนาะ กด slow ในวิดีโอ หรือไม่ก็กด pause เพื่อฟังอีกรอบ หรือรีกลับไปฟังอีกรอบนะครับ ก็ <coughs> เราจะได้ตารางมาทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ก็ตัวนี้ก่อนเป่า เป่าครั้งที่หนึ่ง เป่าครั้งที่สอง เป่าครั้งที่สาม ที่เราจะได้ทำอันนี้แหละ สำหรับคนที่ใช้สมุดก็ตีตารางลงไปซะนะฮะ ให้เวลาตีตาราง ระหว่างนั้น นี่ครูได้แผ่นพลาสติกของครูมาแล้ว ซึ่งเป็นฝาข้าวกล่องเซเว่น นี่ลงทุนสั่งข้าวกล่องมากินที่บ้านพักเพื่อหาตัวนี้เลยนะ แล้วก็จริงๆมันใสกว่านี้ แต่ดันเอาไปล้าง มันก็เลยดูติดมันแล้วมันก็ขุ่นๆขึ้นมาหน่อยๆ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก่อนเป่าหน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ย หน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อของเราได้มาหน้าตาเป็นยังไง เราก็ให้เราบันทึกผลลงไปนะครับ ครูจะขออนุญาตซูมเข้ามาดูหน่อยนะฮะ ใกล้ไปปึ๊บ ประมาณนี้ <coughs> ซูมมาจะได้หน้าตาแบบนี้มาครูจะเขียนลงไป เขียน ครูจะใช้วิธีเขียนเลยแล้วกัน ไม่ใช้วิธีพิมพ์เนาะ เขียนลงไปว่า เฮ้ย ก่อนเป่าเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง เราก็สังเกตของเรานะครับ ก่อนเป่าครูจะบอกว่ามันเป็นยังไงเนี่ย เป็นยังไง อ่ะ ให้ดูในกล้องนะ ครูจะบอกว่ามัน เดี๋ยวนะ โทษทีขอ ขยับเมาส์ อ่า ครูจะบอกว่ามันโปร่งใส เขียนยากมากเลยนะฮะ ก็โปร่งใส อ่า บอกว่ามันสะอาดก็แล้วกันก่อนเป่าเนาะ ก่อนเป่าจริงๆมันสะอาดกว่านี้แหละ เอาไปล้างมามันก็เลยติดเต็มเลย <laughs> นะฮะ โปร่งใสสะอาดมีอะไรอีกไหม อ่า ของครูมันจะเป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมที่ลบมุมแล้วอ่ะ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ ครูเขียนช้าแล้วนะ ทุกคนน่าจะเขียนกันทัน ลักษณะ เป็น สี่เหลี่ยม โทษทีอาจจะได้ยินเสียงคนบีบแตร สี่เหลี่ยมนะครับ <coughs> อ่ะ ต่อไปนะฮะเราจะ ทดลองครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่หนึ่งนะ ในกล้องอาจจะมองเห็นแหละ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวครูจะทดลองให้ดูเลยนะครับ ก็ <coughs> เห็นไหม ลบลบออกประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะทดลองเลยแล้วกัน ครูจะลองเป่าครั้งที่หนึ่งนะเป่าครั้งที่หนึ่ง ได้ยินเสียงเป่าไหม เขาบอกให้เป่าช้าๆช้าๆโทษทีลงเร็ว อ่ะ เฮ้ยในกล้องก็เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะเห็น เห็นไหมว่ามันจะ หน้าครูมันจะไม่ชัดเท่าเดิมอ่ะเห็นนะเห็นนะ เห็นไหม ครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มมี มีฝ้าขึ้นมานิดๆหน่อยๆ คิดว่าเป็นครั้งที่หนึ่งก็แล้วกัน เนี่ยเห็นไหม มันมีฝ้าขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับก็ <coughs> สำหรับใครที่ไม่มีฝ้าก็ มันคงจะอากาศ ไม่ได้อะ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยแต่ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยหนาวมาก <laughs> นะครับก็ <coughs> ได้แล้วการทดลองครั้งที่หนึ่งนะครับครูจะเขียนลงไปว่า อ่าอะไรดีอะ มีฝ้าบางๆ มีฝ้าบางๆมี รอย ฝ้า บางๆเฮ้ยเร็วไปเร็วไปโทษที เขียนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ มีรอยฝ้าบางๆอันนี้ของครูนะของนักเรียนเป็นยังไงถ้าของนักเรียนไม่มีรอยฝ้าอะไรก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ไม่ต้องเขียนว่ามีรอยฝ้าบางๆอ่ะ เขียนสองรอบแล้วน่าจะทัน สำหรับใครไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับใครที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เขียน ไม่มี อะไร เปลี่ยนแปลงนะฮะ สำหรับใครที่ไม่มีนะแต่ของครูมันเป็นฝ้ามัน <coughs> มันมีฝ้าขึ้นมานิดนึงแหละ สมมติว่าครั้งที่หนึ่งยังอยู่นะครั้งที่หนึ่งยังอยู่อ่ะทดสอบให้ดูใหม่ เห็นไหม ปุ๊บนี่พอลบออก ลบออกปุ๊บมันจะใสขึ้นนิดๆนิดๆแหละมองไม่ค่อยชัดหรอกในกล้องนะฮะ อ่ะ ไม่รู้ได้ยินเสียงเป่าหรือเปล่า เปลี่ยนมุมแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนมุมแล้ว อันนี้คือครั้งที่หนึ่งอยู่ ครั้งที่หนึ่งอยู่ ครูจะเป่าครั้งที่สอง ครูเป่า เป่าซ้ำไปรอยเดิมแหละ นะฮะ เป่าครั้งที่สองนะ โอ้ เป่าจนเหนื่อย เป่าจนหอบ <laughs> ก็ <coughs> ไม่รู้จะเห็นไหมอะ แต่ครูมองเห็นนะ ครูเห็นว่ามันมีฝ้าหนาขึ้นกว่าเดิมนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะ ซึ่งน่าจะเป็นเพราะไขมันกับอากาศที่มันติดอยู่กับฝานะฮะ ตอนนี้มันมีฝ้าหนาขึ้น ครูก็จะเขียนลงไปนะครับ อืม นะ เอ่อ มีฝ้า หนาขึ้นนะครับ นี่ครั้งที่สองนะ หนาขึ้น จาก การ เป่า ครั้ง ที่หนึ่งนะครับ มันก็จะหนาขึ้นเนาะ มันจะหนาขึ้น ต่อไปครั้งที่สาม ครั้งที่สาม เดี๋ยวขอเป่าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองซ้ำก่อน เพราะว่าครูลบออก <laughs> นะฮะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองไปก่อน อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะ ครั้งที่สอง ต่อไปครั้งที่สาม ครั้งที่สามเนาะ ครั้งที่สามจะเป่าแล้วนะ เฮ้ย มีอะไรเปลี่ยนปะเนี่ย มันก็หนาขึ้นเหมือนครั้งที่สองแหละ เนาะ มันหนาขึ้นเหมือนครั้งที่สอง อ่ะลองอันนี้ดิ เฮ้ย ชัดอะ ด้านนี้ชัด ด้านนี้ชัดกว่าเยอะเลย ด้านนี้ชัดกว่าเยอะเลย เพราะว่ามันไม่ติดไขมัน ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย เป็นละอองน้ำ อืม ทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอก แต่ครูเห็น มันมีละอองน้ำขึ้นมานะฮะ มันมีละอองน้ำขึ้นมา ซึ่ง ทดสอบเรียบร้อยแล้ว สามครั้ง เราก็เขียนผลการทดลองของเราลงไปนะครับ ก็ ในกล้องอาจจะไม่เห็น แต่ครูเห็น ครูก็เขียนลงไปนะครับ อ่า มีฝ้าหนาขึ้นนะครับ มีฝ้า หนา ขึ้น แล้วก็ เอ้า มีฝ้าหนาขึ้น มีฝ้า หนา เอ้ย โทษที มีฝ้าหนาขึ้น โอ้โห สีเปลี่ยน สีเปลี่ยน โทษที มีฝ้าหนาขึ้น มี ละอองน้ำ ละอองน้ำ เล็กๆ ซึ่งมันเล็กมากๆ ซึ่งเล็กมากๆ ถ้าไม่ลูบดูก็ไม่ทันเห็นนะเมื่อกี้ นะฮะ มีละอองน้ำเล็กๆ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะเหลือแค่การสรุปผลเท่านั้นเอง เขาบอกว่า จากกิจกรรมพบว่าเมื่อเป่าลม เราเป่าลมไปแล้วสามครั้งนะ เราก็จะมีมีรอยฝ้า ครั้งที่หนึ่งมีรอยฝ้า ครั้งที่สองรอยฝ้าหนาขึ้น ครั้งที่สามเนี่ยรอยฝ้าก็หนาขึ้นอีก แต่ว่ามีละอองน้ำขึ้นมาด้วย มันจะแตกต่างจากครั้งที่หนึ่งและสองนิดๆหน่อยๆนะครับ มีละอองน้ำหยดลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ คิดซะว่ามันเป็นละอองน้ำก็แล้วกันนะครับ อากาศจะเคลื่อนที่ไปยัง แผ่นพลาสติกใส จึงทำให้พลาสติกใส พลาสติกใสมีมีอะไร มีอะไร มีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเนี่ย มันมีทุกอันเลย นะครับ พลาสติกใสมี รอย ฝ้านะครับ ฝ้า ฝ้าที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นน้ำแหละ เป็นน้ำนะครับ ซึ่งเวลามันรวมตัวกันมันจะเป็นหยดน้ำหรือว่าละอองน้ำนั่นเองนะครับ ตัวนี้มันจะบอกว่าแล้ว รวมตัวกันเป็น อะไร ฝ้ารวมตัวกันเป็นละอองน้ำ หรือถ้ามันฝ้ามันมีจำนวนเยอะๆเนี่ย จำนวนเยอะๆมากๆ มันก็จะถึงขั้นเป็น เป็นอะไรได้ เป็นหยดน้ำได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีก็เขียน ไม่มีก็อาจจะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้ เพราะการทดลองมันเป็นการทดลองของเราเนาะ มันไม่ใช่ของครู เพราะนั้นใครทดลองได้แบบไหนก็เขียนแบบนั้นมานะครับ เพราะงั้น ดังนั้นในอากาศจึงมีอะไร มีอะไรเนี่ย มีอะไรที่ทำให้เกิดฝ้า มีอะไรที่ทำให้เกิดละอองน้ำ มีอะไรที่ทำให้เกิดหยดน้ำ มีอะไรเอ่ย ในอากาศก็เลยมี น้ำอยู่นะครับ เป็นส่วนประกอบ เพราะฉะนั้นในอากาศเนี่ยจะมีน้ำอยู่ด้วยนะ มันไม่ได้มีแต่แก๊สก๊าซหรือว่า ฝุ่นละอองอย่างเดียวนะครับ เอ้ย สามอย่างแล้วสิ ไม่ใช่อย่างเดียวนะ ก็ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ จะจบแล้ว จะจบแล้วนะ หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ตอนนี้เราอัดคลิปมานานเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบห้า นาที โอ้ยนานมาก อ่ะ จากกิจกรรมนะครับ จากกิจกรรมทำให้เราทราบว่าเราทราบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลองลองคิดดูซิเรารู้อะไรบ้าง อาจจะตอบอยู่หน้าโทรศัพท์คนเดียวนะ คือก็ ก็ เหมือนเราเรียนอยู่ในห้องแหละ ตอบหน้าโทรศัพท์คนเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยไม่ต้องตอบ นั่งฟังอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ ตอบก็ได้ เขาจะหาว่าเราว่าก็เรื่องของเรา เราตั้งใจเรียนนะฮะ ก็อากาศที่เราหายใจเข้าไปนะครับ สรุปแล้วนะ อากาศที่เราหายใจเข้าไป อ้าว ถ่ายรูปมาค่ะเดี๋ยว อากาศที่เราหายไปมีส่วนประกอบของไอน้ำอยู่ ก็คือมีน้ำนั่นแหละ มีไอน้ำอยู่นะครับ มีไอน้ำอยู่ที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย มีน้ำอยู่ จึงทำให้อากาศมีความชื้น มีความชื้น ความชื้นก็คือเราจะรู้สึก แบบว่าอากาศมันเย็นๆนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเหมาะสม ซึ่งเหมาะสมต่อการดำรง ชีวิตของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ อากาศยังมีแก๊สชนิดต่างๆเจือปนอยู่ด้วยนะครับ มันไม่ได้มีแต่น้ำ มันมีแก๊ส มีก๊าซ มีฝุ่น มี มีอะไรอีกอะ มีอะไรหลายๆอย่างแหละ เออ เดี๋ยวค่อยไปหาดูนะครับ ก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยหายใจเข้าไปเนี่ยจะหายใจเอาน้ำเข้าไปด้วย แต่ว่า ในขณะที่เราหายใจออกมันก็จะมีน้ำออกมาด้วยเหมือนกัน เหมือนตอนที่เราเป่าหรือพ่นลมออกมาเนี่ย มันก็จะมีน้ำออกมาด้วยนะ เราลองเอาอะไรมา ใส่ตรงหน้าจมูกเงี้ย เอาแผ่นพลาสติกมาใส่หน้าจมูกก็จะเห็นละอองน้ำเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้มีแต่ตอนหายใจเข้านะ หายใจออกมันก็มี นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้แหละนะฮะ เจอกันคลิปหน้า